ปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ รู้สึกเบื่อโลกนะคะ เบื่อผู้คนนะคะ เบื่อทุกสิ่งทุกๆอย่างไปหมดเลย อันนี้ถือว่าปฏิบัติถูกทางหรือเปล่า จริงๆ ถ้าปฏิบัติถูกทางนะคะ มันจะเบื่อที่มันวุ่นวาย แต่ว่าเราจะไม่จมไปกับความเบื่อนั้นๆ เพราะความเบื่อเป็นความเป็นโทสะนะคะ เบื่อนี่เป็นโทสะรำคาญขี้หงุดหงิด เหมือนกับว่าเราจะนั่งสมาธิซะหน่อย ในบ้านก็เปิดเพลงเสียงดังอยู่นั่นแหละ ในบ้านก็เปิดทีวีเสียงดังอยู่นั่นแหละนะคะ อันเนี้ยเป็นเบื่อแบบโทสะ อันเนี้ยนะคะยังเบื่อแบบยังไม่หลุดนะคะ ถ้าเบื่อจริงๆนะคะ มันจะเบื่อโอเค รู้แล้วแหละว่ามันวุ่นวาย แต่ฉันก็จะไม่วุ่นวายไปตามมันนะคะ จิตใจยังมีปัญญาที่จะทรงสติแล้วก็อารมณ์ได้ เราก็จะมีความเมตตาแล้วก็เข้าใจว่าโลกมันเป็นของมันแบบนี้นะคะ เข้าใจว่ามันเป็นของมันแบบนี้ เข้าใจว่าคนอื่นเขาก็ยังต้องการความสุขในทางโลกโลกแบบนี้ เราจะไม่เบื่อไม่รำคาญเขา อย่างพี่มินอย่างเนี้ยก็ต้องดูการ์ตูนกับลูก ดูซีรีส์ Skibidi Toilet ดูทุกๆอย่างอัปเดตในสิ่งที่ลูกต้องการนะคะ ให้มันสอดคล้องกับ activity ของคนในบ้าน ไม่เช่นนั้นก็คือเราเคยนะคะ เราเคยปฏิบัติที่พัทยาเนี่ยบ้านสัปปายะมาก และตอนนั้นก็ส่งลูกไปโรงเรียน แต่ตอนนี้ลูกอยู่กับบ้านนะคะทำ homeschool ให้ลูก ดังนั้นเราก็ต้องเติบโต แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกับลูกที่เป็นสิ่งที่ลูกสนใจเหมือนกัน ดังนั้นมัวแต่เบื่อโลกนะคะ เบื่อโลกไปวัดเลยนะคะ เบื่อโลกไปวัดเลย แต่ทีนี้เมื่อยังไปไม่ได้ เราก็จะต้องทำยังไงให้ได้ในชีวิตของการปฏิบัติธรรมของเราในโลกใบนี้ที่จะทำให้มันไม่น่าเบื่อ นั่นก็คือการเข้าใจนั่นเอง การเข้าใจ activity เราก็มีสติได้นี่นะ ดูทีวีเราก็ยังมีสติได้นี่หว่านะคะ เรายังจะต้องเดินจงกรมไม่ได้มากเท่าเดิม เดี๋ยวเดินแป๊บๆก็มีคนชวนคุยก็ไม่เป็นไร ก็คุยด้วยสติไปนะคะ เขาเรียกว่าปรับตัวสอดคล้องนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ตัวเองเบื่อจนเป็นโทสะ ถ้าเบื่อจนเป็นโทสะเราจะปฏิบัติไม่ถูกทางนะคะ อันนั้นนะเกิดมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นจะต้องย้อนนะคะ กลับไปปรับปรุงนะคะ ทัศนคติต่อการปฏิบัติธรรมให้มันสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน ถ้าสอดคล้องแล้วมันจะไม่เบื่อหน่ายโลกแบบเป็นโทสะค่ะ จึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทร นาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ช่อง TikTok ให้พี่มินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ